สิบสบทสวดมหาสมัยสุดเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิภุสังเขนะสัตถิงพจน์เตหิภิภุสัตเตหิสัพเพหิวารันเตหิทัศสหิจโรกาถาตุหิเทวตา เยปุเยนสันนิปติตาหุนตีพัะขวังตังทัศนายาภิกูสังคันจารโคตุนังสัตสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทัพหสีหายังโคพะควาสกเกสุวิหารติกาติราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนัสัติปัญจมเตหิภูสัเตหิสัพหิหิวะอรหันเตหิ ทัะอีจารกาตาตุอิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาหุนติพระขวันตังทัศนายาภีกุสรขันตายานูนามยามปิเยนาพระขวาเตนุปัสสังกมายามะอุปัสสังมิตวาพระภาวตโตสันติเกปจเจกขาดาภัสยามาติอาทโคตาเทวตาสยัตฮาปินามาภะละวาปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังปัสารายา ภัสสาริต ah ังวาพาหังสมิณชัยยาเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะวะโตปุระโตปาทุระหังสุอะทะโคตาเทวะตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอะทังสุเอกมันตังพิตาโคเอกาเทวะตาภะวะโตสันติเกอิมังขาทังอภาสีมหาสัมมโยปาวานะสมิงเทวะกายะสมาฆตะ อาคาตัมอิมังธรรมะสมยังทากิตาเยวะอปปาราทิตสร้างคันติอาตขัวอปาราเทวตาพระควะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิตัตตาภิกขะเวสมาธหังสูติตังอัตโนโอชูกามะกังสูสาราเิวะเนตานิกะเหตวาอินทริยานิรักขันตตปันคิตาเต อาทะโคภราเทวตาพระควรโตสันติเกยมังคาทั้งอภาสิเฉตวาวะขีรังเฉตวาวะปรีฆังอินทาคีรังโอหะจามเนชาเตจรังติสุทาวิมาราจักภูมิตาสุทันตาสุสุนาคาติอาทะโคาราเทวตาพระควรโตสันติเกยมังคาทั้งอภาสี เยเกติพุทธังสระนังคตาเซนเตขมิสันติอปายาภูมิงปะหายมานุสรเถหังเทวกายยังปริปุเรสัมติเตอทะโคพระขวาพิกุอามันเติเยปุเยนะพิกเวทัสัตสุโรกาตตสุเทวตาสันนิพพติตาพุนติตัถาคตาตังภัสนายาพิกุสรังขันจายปิเตพิกเวเฮสุณติตัมมัทธนังระหันโตสัมาสัมพุทธา เตสัมปีพระกัันตานังเอตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาเฮซุ่งสยัตหปีไมหัางเอตาระอิเยปิเตภิกเวปวิสันตอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกัันตานังเอตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันตต สยญาติภาปิไมหัางเอตาระหีอาจิคิดซาเมพิกเวเทวากายานังนามานิกิตยิสาเมพิกเวเทวากายานังนามานิเทศิสาเมพิกเวเทวากายานังนามานิตังส so ุนาทาซาทุกังมานสิกรรธาภาสิสาเมติอวัมพันเตติโคเตปิคู่พระกบวตตุัจตโซสุงพรคไวเอตารโวจะ สโลคามนุกัสสามิยถาภุมมาตัสสิตาเยสิตาคิริคภะรังกะหิตาตาสมาหิตาอุทุสีหวาสันลีนารมหังสาภิสัมพุนโนธาตมะนาสัสุทาวิปัสนามนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวากะวะเนกาปิราวะทเวตตวามันตะยสัทธาสาวเกสะเสนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานธาภิกกโว เตจาอาตปมาครุงสุตตะวัพุทธะสัสนังเตสัมปะตุระหูยานะอมนุสานัทสันังอเปเกสัตมัทธพุงสหัสสังอตัสสัตติิงสัตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัมัทธสุงอเปเกนัตมัทธพุงทิสัสภะพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญาเยาวะวะกิตตวานะจักขุมา ตาตัวม oh ah ันตยิสัทธาสาพเพเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวะเยวะพังกิตยิสัมมีขิราหอนุปุกสสสัตสหัสสาวายค้าปุหมากาปีราวัตวาอิทิมนโตชุติมนโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาภิกามุงคีคู่นังสมิติงวะนางชาสััสสาเฮมาวตายากะนาตตวันนิโน อิทิมโตชุติมโตวนวันโตยัสสินโนโมทามนาภิกามุงพิดผูนังสมิติงว่านางซาตังคราติสสหัสายะฆานานตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมโตวนวันโตยัสสินโนโมทามนาภิกามุงผูนังสมิติงว่านางอิเจเตโสรสะสหัสายะฆานาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามงคภูนังสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุววต,ววต as as ิมันโต,ว,นตว,วันนาว,วันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามงคภูนังสมิถิงวนางคุมพิโรราชาไคโกเบปุลัสานิเวสนัง คืยโยนังสตาสหัสสังยาฆ่านังปยีรูปาสติกุมพิโรราชัยโกโซปะฆาสมิติงวะนางปุริมันจัดิสังราชาทัตตารโทภะสาสติคันทพานังอาทิตมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวินทนามามาอภพลายที่มันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนางทักขีนังจาดิสังราชาวิรุฬตะต วิลลลห์โหตปสะสติกุมพันธานังอาิปฏิมหาราชายัสสิโสตปาปิตัสสะพะโวินทานามามาภพละ <c oughs> อิทิมันโตสุติมัโตวนัวนวนวสาวันโตยัสสินโมทัม,ามานาพิกามุงอิคู่นางสมิติงวานาปจิมนจาทีส่สร้างราชาวิรูปโคปสาสติ นาคานังอาิปฏิมหาราชายยสัสิโสปุตตาปิตาสาภาโวินทนามามะพะลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสิโนโมทามาภิกามงผีขุนังสมิถิงวะนังอุตารันจัดอิสรราชคุเวโรตับปะซาสติยขานังอาิปฏิมหาราชายยสัสิโส ภูตาบิตัสสะภาโวินทนานามาภะพลายที่มันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสสินโอมุทามนาพิกามงกิโูนังสมิธิงว่านังปุเิมาทิสังทัตตาโตทักิเนนาวิรุณหโคปชิเมนาวิรุปโคกุเวโอุตระังทิสังจัตตารโตเตมาหราชาสมันตาจัุโรทิสาทฐันละมานาทั้งสุวะเนกาปิราวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาภูวันจานิกาสทธา มายาโกเตนทูเวเตนทูวิปุจวิปุโตสหัจาจนทโนกรรมเสตโตจากินุขันทุนิขันพุจจาปานาโทโอปัญมโยจเทวสุโตจามะตลิจิตตเซโนจักขันทภโหนโรราชาโฉโนสะโผลอคูปัญจสศิโคเจวะติมขารุสุริยวัชชะเอเตจันเยจาราชาโนขันทัพปัสหราชุกี โมทหมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางอัทาคูอาทาคูนาภัสสนาคาเวสาราสหัตจักกะคับพารสตระอาคูปาคาปายาคาสหายาติภิยามมนาทัตราชาจอาปูนาคายสัสสินเอราวันโนมหานาโพโซปะคาสมิธิงวะนาง เยนารารเชสหาสหารังติทิพาทิชาปักิวิสุท่าจากคู่เปหายาซาเตวันมัชาปตาจิตรสุันนาอิจิเตสนามัง อาภยันตานาคาราชานมาสิสุปันนโตเคมมกาสีพุทโธสันหาหิวาจะหิวปทวะยันตานาคาสุปันนาสรนามะกงสุพุทธังชิตาวชิระััเทนสัมุทธังอสุราสิตาภาตโรวสวาสเซเตอที่มันโตยัสสิโนการะกันชามหาพิสมาอสุราธนเวขสาเวปจิจติสุจิติจ่ ปะหาาโทนโมจีสหฮาสัตตังจ่าภริปุตตานังสภเวโรจนามาาสั้นในอิตวาภริเงนเสนังราหงภรธามุปาขโมงสามโยธานิภรทันเตอีกู้นางสมิติงวะนางอาโปจ่เทวาปัทวิจาเตโชวายโยตัทหาขะมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจ่ายาสสะสหา เมตตากรุณากายิกาอาภูเทวยัสสิโนทัสเสตัสัาธายาสเพนานตวันนิโนที่มันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมอทามาภิกามุงมีคูนังสมิติว่านางเวณทูจะเทวาสหาริจะจอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทรมาภูภุระกิตาสุริยสู้ปนิสาเทวาสุริยมาภูภุรากิตา นักขตานิภุรากิตตวะอากูมันเทวลาอากาวสุนาวสโวเศโทสะโคปาคาปูรินทโตทัเซเตทัพสักกายาสเพนานตตะวันมิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสินโนมทามนาพิกามุงอิโคหนังสมิติวาหนังอาจท้าโคสตาหาปุเทวาชะมะชารามคีสิการิวะอริทักกาจโรชาจอมมาปุภานิพาสินโนวารุณาสหธรรมมาจา อัจุตาจาเนชกาสุเรยารุจราปูอาภูวาสวาเนสิโนทัสเตทัสธากายาสพเณน,นาตวานันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,านนาวันนัันโตยะสสิโนโมทามานาพิกามุงพิคูนางสมิเตงวะนัง <c oughs> สัมมานามหาสัมาาม,สามานามนุษามนุสุตามะคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคุสัระยเทวาเยจารุหิตาวสิโนปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเซเททัสภากายาสเพนานาตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตอันนาวันโตยาสัสสิโนโมทามนาภิกขามูภิกขูนางสมิติงวนังสุกากรุุห้ารุณาอาคูเวคาณัสสะสหโอทาตะไคยห้าปามุฆ่า อาภูเทวาวิจักขนาสัทธามาตาหาราคาชามิสขาจายัสสิโนทันยังอาทาปจุนโนโยทิสราบพิวัสติทาเสเตทัสัทธากายาสภพลานตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทานาพิกามุงภิคูนังสมิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสิโนสัมพิตการามาเสธาจตินามาจะอาสมะ จะอาสาวานิมานาติโนอาคูอัทธาคูปรานิมิตาทัเสตเถทาสักายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตอันนาวันโตยัสสินโนโมทมานาพิกามุงพิคูนางสมิติงวนางสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตวันนิโนนามนววเยนาอาคันชุง เยจันเยสัติสาสหปาวุธาชาติมัคคีระโมคะตินามนัสวังทักเขโมขะตระลังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพัมหมาปรมาตโตจัปุตตาอิธิมโตสหะสันนำปุมะโรติโสจัสมุปาค้าสมิติงวะนังสะอาสัพพมหมารโอกานังมหาพัมหามาพิจิตติโอปาปันโนชุติมโตพิสมาคายโยยัสสิโส ข้าเสดาอิสระอาคูปัจเจกวะสวัตดินโนเตสังจามัจตโตอาคาอาริโตปริวาริโตเทจัสเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมอมะเกมารัสนาภิกามิปัสสะกันหสัมมณิยังเอธาคันหัตถาพันทาตาราเคณพันนามตุโบสมันตาปริวารีธามาโวมุจิตาโกจินังอิติตถามหาเซโน กานอาเสนะอปัสสยิปานินัตตระมาอัจจาสารังกตวานะเภระวังยทัพภาวุสสโกเมโคธนายันโตสวิจโกตทาโสปจุทธวติสังคุโธอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายววะกิตวานะจขุมมาตโตอมนตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมารเสนาปิคันตะเตวิชานาอภิกขโว เตจอาตัปปมกรงสุตวาพุทธัสสศาสนาวีตารเคอิปคามุเนสังโมมปิอินทโยสัพเพวิชิตาสังฆามาพยติตายัสสิโนโมทันติสหะปูเตหิสาวกะเตเสเนสุตาติ